เนาะ
มันมืดใช่ไหม
ใช่
อ่ะลองถอดแว่นเนี่ยมันมืดไหม
มืดมาก ถอดไม่ได้
ไม่ได้ผมเห็น
มันเป็น character ไปแล้ว
มันเป็น character ของฉัน ป้าหนู ตอนนี้ไลฟ์ยังฮะ
อะไรแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะฮะตามเคยนะ
2 นาทีแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC นะครับผมที่กดติดตามนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมนะฮะการไลฟ์สดของ เต็นท์พอเพียง วายพีพี Auto นะครับผมก่อนอื่นนะฮะฝาก ท่านที่เข้ามาแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับผม จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอนะฮะวันนี้พี่เอจะ พามาดูรถอะไรนั้น เดี๋ยวตอนนี้พี่เอยังไม่บอกนะฮะ เรียกว่าพูดคุยกันก่อนแล้วก็รอนะครับผมรอ FC รอลูกค้านะครับผมเข้ามาเยอะๆนะครับอย่างน้อยก็ สัก5ท่านนะครับถึงจะเริ่มนะครับผม
ตอนนี้ร้อนมากเลยนะพี่เอ
วันนี้รู้สึกว่า อบอ้าวมากน้องกุ้งเนาะ
อะไรนะ
อบอ้าว
อ๋อ อบอ้าว ได้ยินเป็นอุกอ้าว
<laughs> กุ้ง ไอ้นี่เลียวใช่ไหม
หูหนูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ฉันเจอเธออุกอ้าวนี่ฉันหงายเลย
<laughs>
คำว่าอุกอ้าวนั้นน่ะมันต้องแปลว่า ถ้ามันเป็นภาษาอีสานกุ้ง
อืม
แปลว่าแบบมีความแบบ
มีความทุกข์
ฮะ
ทุกข์ใจ
มีความที่แบบว่าทุกข์อยู่ในใจแต่ไม่สามารถที่จะบอกใครได้
อ่า อ๋อ
ถ้าบอกได้จะไม่เกิดอาการอุกอ้าว
<laughs> แปลว่า แปลว่าภาษาเดียวกันอยู่
ถ้าบอกได้จะเกิดอาการแบบก็คือสบายใจ
อ๋อ
ที่อุกอ้าวเพราะไม่รู้จะพูดกับใคร
เออ
โอ้เล่นปังอ๋อลูกค้ามารับเอกสารใช่ไหมอ๋อครับโอเคลูกค้ามารับรถนะฮะตอนนี้กี่ท่านแล้วน้องกุ้ง
ตอนนี้สามท่านจ้า
3 ท่านนะครับผมเดี๋ยว รอ ให้ครบ5ท่านนะครับเดี๋ยว พี่เอจะเข้าเนื้อเรื่องนะฮะ เมื่อกี้มีใคร สงสัยอะไรตรงไหนสอบถามภาษาอีสานวลคำได้ฮะ
อืม
มีใครสงสัยไหมครับน้องกุ้ง
มันมีอยู่คำหนึ่งพี่เอเมื่อเช้าที่หนูถามพี่เออะ
อ่าฮะถามว่าอะไร
อะไรวะอุ้ยอะไรอะไร
อะไรอ่ะ ถามว่าอะไร
หวก
อ๋อไอ้ที่เขาบอกว่าที่เธอดู TikTok
เออ
แล้วเขาบอกว่าหน้าเหมือนฮวก หลบแดดนะ
ฮวกฮวกฮวกอะไรอะหนูจำไม่ได้หนูคนอีสานหนูยังไม่รู้เลยนะว่ามันแปลว่าอะไร
ฮวกชนเขื่อนหรืออะไร
ไม่ใช่ <laughs> ปลาดุกชนเขื่อน
อ๋อ ก็คือคำว่าฮวกฮวกเซาเหมยหรือฮวกอะไรฮวกเซา
หวกเศร้าโฮม
อ๋อฮวกเซาห่มนะฮะ
เออ
คำว่าฮวกเซาห่มก็คือแบบว่าตัวอะไรนะกุ้งตัวกบเล็กๆอ่ะลูกออสนะฮะ
ลูกเออลูกออส
ไปนอนในร่ม
เออ
ในที่ร่มในใต้ต้นไม้
อ๋อ
แต่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหรอกประมาณก็คือหน้าแบบหน้าตาเหมือนลูกออสอ่ะ
อ๋อเหรอ เออเออเออหนูเพิ่งรู้อะเนี่ย
คือประมาณแบบหน้าตาไม่ได้
หนูยังตีแปลความหมายไม่ได้เลยนะเนี่ย
คือหน้าตาไม่ได้หล่อ
อืม
แต่ว่าเที่ยวไปตำหนิสาวๆอะไรเงี้ย
อืมเหมือนคนสมชายหรือเปล่าคะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอะไรกับผม
<laughs> แซวแซวแซวพี่
แซวกันไปนะฮะเขาเรียกว่าพูดคุยก่อนที่จะเข้าไปเนื้อเรื่องเนาะเป็นการรีแลกซ์นะฮะตอนนี้กี่ท่านแล้วน้องกุ้ง
หกท่านแล้วจ้ะ
6 ท่านแล้วนะครับผมโอเคงั้นเริ่มกันเลยนะครับผม สวัสดีครับผมพบกับสมชายนะครับผมที่เต็นท์พอเพียง คือขำอะไรกุ้ง <laughs> ฉันพูดอะไรผิด
ไม่ไม่หนูยังตลกอะไรฮวก
โอเค พบกับผมนะครับสมชายที่เต็นท์พอเพียง วายพีพี Auto นะครับผมพบกันนะฮะเวลายามเย็นเช่นเคยนะฮะซึ่ง เราจะไลฟ์สดทางช่อง YouTube นะครับผมซึ่ง ก่อนอื่นนะฮะพี่เอขอแจ้งก่อนนะครับว่า เต็นท์พอเพียง วายพีพี ของเรานะฮะอยู่ตลาดรถยนต์ออโต้คาซ่าถนนรามอินทรา 67 นะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับผมตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับวันนี้ผมอาจจะหลุดบ้างต้องโทษน้องกุ้งนะฮะ <laughs> อยู่ข้างหลังกล้องแต่ว่าขำตลอดนะฮะ
ขำจนมือสั่นแล้วเนี่ย
โอเค ครับผม สำหรับวันนี้นะฮะพี่เอจะพามาดูรถเก๋งเล็กนะครับผมก็คือที่อยู่ข้างหลังผมนะฮะ Toyota Vios นะฮะ 1.5e ปี 2012 สีดำนะฮะเป็นสีที่นิยม มากๆสีหนึ่งนะครับน้องกุ้งนอกจากจะมีสีขาวแล้วก็ยังเป็นสีดำนะครับผมคันนี้เป็นรุ่น
ใช่แล้ว
เกียร์ธรรมดาปี 2012 นะครับผมราคานี่ถูกมากถูกที่สุดในเรียกว่า ในตลาดเลยนะฮะบอกเลย พูดง่ายว่า เจลด เป็นพิเศษนะครับผม
ซื้อสดมีบัตรไหมคะคันนี้
ซื้อสดไม่มีแวตด้วยครับผม
โอ้จัดไปเลยนะคะ
พูดง่ายว่ามีเอกสารมีเล่มทะเบียนชุดโอนครบเลยนะฮะลูกค้ามาดูรถปุ๊บ เปิดดูรถปั๊บทดลองขับไปโอนกันเลยนะครับผม
อืม
มีเอกสารชุดโอนครบถ้วนนะครับผม
สเต็ปเดิม
สเต็ปเดิมแต่ว่าไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ โอเคน้องกุ้งพาท่านผู้ชมมาดูครับผม
นะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Vios นะคะ
ใช่ครับ
1.5 E ปี 2012 นะ
ครับผม
สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา
ใช่ครับตัวนี้
สายซิ่งสายเชนเกียร์ห้ามพลาดเลยนะพี่เอ
เป็นรุ่นพิเศษนะครับน้องกุ้ง
สีดำนี่หายากมากเลย
ไฟ ใช่ล่างไฟหน้าเขาจะไม่เหมือนรุ่นทั่วไปนะเขาเรียกว่าจะรมเทา รมเทาแต่ว่าจะมีเหมือนสีรุ้งข้างในโคมนะฮะซึ่งจะไม่เหมือน วีออสทั่วไปไม่ว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับผม
ใช่แล้วนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าก็ยังสวยๆเดิมๆเลยนะ
ในส่วน ใช่แล้วครับในส่วนของล้อแม็กเป็นยังไงน้องกุ้ง
ล้อแม็กเดิมจากโรงงานค่ะ
เดิมโรงงานนะฮะปกติทั่วไปรุ่นทั่วไปจะเป็นสีบรอนซ์นะครับน้องกุ้งสี่
ใช
เงินนะแต่คันนี้จะเป็นสีเทา
รมดำนิดๆ
ใช่ที่พี่เอบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษคือ หลายๆจุดนะครับที่รุ่นนี้ได้ไปนะฮะในส่วนของกระจกมองข้างเป็นไงน้องกุ้ง
มีมาพร้อมไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะคะ เป็นโครเมียมนะ
ใช่แล้วครับผม มือเปิดเป็นไงครับ
มือเปิดลูกค้าติดกันรอยมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
แล้วก็ยังมีชุดแต่งในส่วนของ
กันศาสตร์
ครับผม
อ c เซสซอรี่นะคะ มีมาพร้อมเลย
ใช่แล้วครับผม ไม่ใช่ว่า สาวกเกียร์ธรรมดา คันนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง
อ๋อไม่ใช่
เซ็นเซอร์หลัง ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง
คันนี้นะพี่เอ๋ไม่วิ่งน้อยด้วยนะ
ใช่ครับผม
ภายในนี่คือสวยกิฟเลยนะ เป็นเบาะหนังสภาพเดิมๆเลย
น้องกุ้งพาท่านผู้ชมดูซิไม่เท่าไหร่
เสียงขาดขาดหายหายๆค่ะ
เอาเหรอโอ้ขอบคุณครับ
ได้ยินชัดหรือยังคะ อ่ะ
ถ้าชัดแล้วฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมด 4 บานนะคะ ออโต้ 1 บานนะ กระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย เสียงมาแล้วค่ะคุณสมชาย
ครับผม
นะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เลขไมค์ค่ะพี่เอ๋
คันนี้ไม่ เดี๋ยวนะฮะ น้องกุ้งดูสิ ตรงไหม
ตรงตรง แบตมีเปล่า เหมือนเราจะชาร์จ
ไม่คันนี้เท่าที่พี่เอจำได้แสนต้นๆนะฮะ
แสนแสนหมื่น
ใช่ครับผม
ของเรารับประกันไมล์แท้นะคะน่าจะถอดแบต
ครับผมการันตีครับเรื่องไมค์ครับ
ดูสภาพเบาะก่อนค่ะพี่เอ๋พี่เอ๋ออกไปไหนคะ หนูรู้ว่ามันร้อนอย่าเพิ่งออก สภาพเบาะคืออย่างนี้เลยค่ะลูกค้านะกิฟเลยนะคะ
เบาะนี่จะเรียนท่านผู้ชมให้ทราบเลยครับว่าลายเบาะนี่ไม่ลบไม่อะไรเลยฮะ
ใช
ไม่ยุบด้วยนะครับ
่
พูดง่ายว่าเหมือนนั่งฝั่งนู้นคนเดียวด้วยนะฮะ
ใช่
เจ้าของเดิมนี่ดูแลเป็นอย่างดีนะฮะ
คือนั่งคนเดียว ขนาดนั่งคนเดียวนะ ปีกด้านข้างไม่ทรุดเลยนะพี่เอ๋เนี่ย
ใช่ครับผมในส่วนของ
ใหม่ๆอยู่เลย
อย่างที่พี่เอเคยเรียนให้ทราบนะครับก็คือ ในส่วนของพวงมาลัยนะฮะถ้าเกิดรถใช้งานเยอะนะครับพวงมาลัยนี่จะลื่นจะมันนะครับ แล้วก็หัวเกียร์ด้วยนะฮะคันนี้ยังเดิมๆเลยนะครับน้องกุ้ง
อ่า
ยังใหม่กิฟอยู่เลยครับผม
ใช่แล้ว
มาพร้อมกับความปลอดภัยสูงสุดก็คือแอร์แบ็กคู่นะครับน้องกุ้ง
แอร์แบ็กคู่หน้าไม่พอ
ABS
อันนี้น่าจะดิสสี่ล้อนะพี่เอ๋
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อพูดง่ายว่าเป็นรุ่นพิเศษ
ใช่ เอามาดูด้านหลังกันต่อ
อ๋อยัง
นี่สภาพเบาะด้านหลังนะคะ
ข้างหลังนี่เหมือนข้างหน้าด้านซ้ายเลยน้องกุ้ง พูดง่ายว่าใหม่กิฟเลยนะฮะใหม่สุดๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ใหม่มาก
พูดง่ายว่าข้างหลังนี่แทบไม่ได้เอาของวางเลยนะครับน้องกุ้ง
ใช่
เบาะไม่ยุบเลยครับผมคุณลูกค้าที่
สภาพคือ100%เลยนะ
ครับสภาพเหมือนป้ายแดงเลยครับ
<laughs>
โอ้โหเดี๋ยวนะครับพี่เอดูก่อนนะฮะพรมนี่โอ้โหใหม่มากนะครับน้องกุ้ง
ผม
จะบอกว่าลูกค้าเจ้าของเดิมนั้นดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะฮะ ใช้งานรถนี่ถนอมรถมากครับผม
ใช่
อ่าฮะ
อ่ะดูหลังคาหลังคานะคะ
หลังคานี่ก็
ไม่มีรอยดำรอยอะไรเลย
ไม่มีคราบกาแฟนะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ
เปิดเครื่องพี่หน่อย
คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาผ่อนก็สบายสบาย อ่ะ
คันนี้นะฮะน้องกุ้งอ่ะพามาดูเครื่องต่อนะฮะ ฝากระโปรงหน้า ไม่เคยขันไม่เคยขยับน้องกุ้ง
ค่ะ
สติ๊กเกอร์บนฝากระโปรงอยู่ครบนะครับรูบนฝากระโปรงกลมไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะ แล้วก็ เดิมๆจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc VVTi นะครับผม
คันนี้ยังไม่เคยติดแก๊สด้วยนะพี่เอ
ไม่เคยติดแก๊สครับผม พูดถึงเรื่องในการ
รับประกันไม่มีติดแก๊ส
เรียกว่า ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆนะครับคันนี้โอเค ราคานะครับราคามาแล้วนะฮะราคามาแล้วนะฮะราคาเพียงแค่
20,000
29,000 นะครับผมคันนี้ซื้อสดมีแวตไหมครับน้องกุ้ง
ไม่มีแวตจ้ะ
ซื้อสดไม่มีแวตนะครับผมมีเล่มนะครับแล้วก็ชุดโอนเอกสารพร้อมนะครับผมสำหรับลูกค้าที่จะซื้อสดนะครับผมแล้วก็ในกรณีที่ลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับผมเอกสารที่ต้องใช้ถ้าเป็นพนักงานบริษัทกุ้งใช้อะไรบ้างครับ
ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ statement ย้อนหลังสลิปเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ
ครับผม
ถ้าลูกค้ามีเครดิต1 ปีหรือว่า4 เดือนอ๋อของเรารับตั้งแต่1 เดือนนะคะ
ใช่แล้วครับผม ในกรณีที่คุณลูกค้าเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นพยาบาลทหารตำรวจคุณครูเอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างน้องกุ้ง
ทักมาหาเราได้เลย คล้ายๆกันกับพนักงานบริษัทเลยพี่เอสลิปเงินเดือนนะคะ
ครับผม ครับ
statement ข้าราชการใช่ไหม
ครับ ข้าราชการครับ
หนังสือรับรองค่ะ
หนังสือรับรองเงินเดือน
สามอย่าง
ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแค่3อย่างนะฮะก็สามารถออกได้นะครับผมแล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่มีเครดิตดีนะฮะมีบัตรเขาเรียกว่าบัตรเครดิต
ถูก ใช่แล้วค่ะ ค่ะ อืม
อยู่แล้วใช้งานเกินปีนะครับน้องกุ้งเนาะหรือว่ามีผ่อนรถยนต์คันเก่าผ่อนมอเตอร์ไซค์คันเก่าผ่อน ดีผ่อนตรงแล้วก็ผ่อนไม่เขาเรียกว่าไม่มีล่าช้านะครับผมผ่อนเกินปีคุณลูกค้าสามารถออกรถได้โดยใช้แค่อะไรน้องกุ้ง
บัตรประชาชนหนึ่งใบ
บัตรประชาชนใบเดียวครับผมถูกต้องครับคุณลูกค้าได้ยินไม่ผิดเลยนะฮะใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวก็สามารถออกรถได้นะครับผม
ใช่ หรือลูกค้าท่านใดไม่มีอาชีพนะพี่เอ๋แต่มีบัตรเครดิตใช้เกินปีสามารถออกรถได้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าถ้าคุณลูกค้าสงสัยยังไงพี่เอจะไม่บอกในไลน์นี้นะฮะคุณลูกค้าทักเข้ามาถามนะฮะทักเข้ามาถามทาง
ทักเข้ามาเลย
inbox นะฮะช่องทางการติดตามของเราน้องกุ้งมีกี่ช่องทางครับ
นะจ๊ะ มี 3ช่องทางค่ะก็มีYouTube ที่เรากำลังไลฟ์นะคะแล้วก็มี TikTok มีเพจ Facebook นะคะพอเพียง วายพีพี รถมือสองค่ะ
ครับผมแล้วก็ช่องทางการติดต่อของเราอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Line แอดนะครับผมพิมพ์ @พอเพียง _autocar นะครับพิมพ์ @porpiang_autocar นะฮะ แอดแล้วทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะฮะคุณลูกค้าสามารถปรึกษาได้นะฮะเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะกุ้งเวลาปรึกษา
ฟรีทุกอย่างค่ะ
ใช่แล้วครับผมลูกค้าทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับเราฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการสอบถามข้อมูลนะครับผม
ใช่ ใช่แล้วหรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะของเราก็จัดไฟแนนซ์ฟรีนะ
ใช่แล้วครับผมในกรณีที่คุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าอยากมาออกรถกับเรานะฮะคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะฮะ เรียกว่าวางความกังวลใจไว้ตรงนั้นได้เลยเพราะว่าเรามีทีมงานนะฮะเรามีไฟแนนซ์นะฮะบริการวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะฮะเพียงแค่ลูกค้าอยากมาออกรถกับเรานะฮะที่เต็นท์พอเพียง YPP Auto นะครับผมโอเค
ลูกค้า เอลูกค้าถามว่าคันนี้ผ่อนเดือนเท่าไหร่คะ
คันนี้ถ้าผ่อนถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับผ่อนเดือนละประมาณ
4,000
4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับถูกมากนะฮะ 4,000 กว่าบาทน้องกุ้งยิ้มนี่มีอะไรครับ
อ๋อมีลูกค้าคุณมดเอ็กบอกว่าเซลกุ้งไม่เข้าด้วยครับอ๋อเซลกุ้งเป็นตากล้องค่ะ
เซลกุ้งเป็นตากล้องนะครับผมต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ทีมงานเรามีเซลกุ้งที่ว่าฝีมือในการถือกล้อง
ในการถ่าย
<laughs> คนอื่นถ่ายไม่เป็น <laughs> ครับผม
ไม่ใช่ถ่ายไม่เป็นอาจจะดูไม่สวยรถดูออกไม่สวยไง
พูดง่ายว่าฝีมือที่สุดนะครับน้องกุ้งเป็นครับ
อ่า สวยได้เท่านี้
<laughs> ครับผม โอเคนะฮะพี่เอขอย้ำอีกทีนะฮะตอนนี้พี่เอกำลังพูดถึงนะฮะ Toyota Vios นะฮะ 1.5e เกียร์ธรรมดาปี 2012 นะครับผมราคาเพียงแค่ 229,000 บาทนะครับผมราคาเพียงแค่ 229,000 บาทนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะฮะรีบโทรมาเลยครับตอนนี้นะครับที่เบอร์พี่เอนะครับ 0957507857 0957507857 และเบอร์น้องกุ้งครับ
0858120888 ค่ะ
ครับ
อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์พี่ปูนะคะ 0882363636 ค่ะ
ใช่แล้วครับผม ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนอยู่แห่งหนตำบลใดนะฮะเพียงแค่คุณลูกค้าเปิดใจนะฮะมาออกรถที่เรานะฮะ พี่เอและทีมงานพอเพียงวายพีออโต้นะฮะยินดีให้บริการครับผม แล้วก็ในกรณีที่คุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะฮะก็สามารถออกรถได้นะฮะเพราะว่าเรามีไฟแนนซ์นะฮะบริการวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะฮะเพียงแค่คุณลูกค้าเตรียมเอกสารไว้ให้พร้อมนะครับผมแล้วก็คุณลูกค้าที่สงสัยตรงไหนสามารถที่จะ ทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะฮะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม
ค่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งนะคะพี่เอสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีล่าช้าบัตรนะ
ครับผม
ของเราจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ จัดยอดได้เต็มด้วย
ใช่แล้วครับในกรณีที่ลูกค้ามีล่าช้าบัตรแต่ว่ายังผ่อนอยู่
นะคะ ผ่อนบ้างไม่ผ่อนบ้าง
ผ่อน บ้างไม่ผ่อนบ้างนะฮะแต่ว่าอายุการผ่อนนั้นไม่เกิน180 วันนะฮะเข้ามาปรึกษาเรานะฮะเรามีไฟแนนซ์นะฮะบริการ ในส่วนของ ลูกค้าที่
ล่าช้า
ล่าช้านะครับผม
ยอดได้เต็มแน่นอนนะจ๊ะ
ยอดได้เต็มเหมือนเดิม
ออกรถ0 บาทเหมือนกัน
ออกรถ0 บาทเช่นเคยนะครับผมโอเคนะฮะพี่ขอย้ำอีกทีนะฮะ Toyota Vios นะฮะ 1.5e ปี 2012 นะครับสีดำเกียร์ธรรมดานะฮะราคาเพียงแค่ 229,000 บาทนะครับผมออกรถ สำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ออกรถ0บาทนะครับผมและรับโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีภาษีฟรีพรบฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มนะครับฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะและ สำหรับลูกค้าที่ดูใน YouTube นี้นะฮะฟรีน้ำมันเต็มถังเช่นเคยนะฮะ โอเค เดี๋ยวก่อนจากนะฮะคุณลูกค้านะฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะฮะคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอนะฮะแล้วพี่เอจะมีอะไรมีรถคันไหนมาอัปเดต เป็นครั้งต่อไปฝากคุณลูกค้ากดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่เอน้องกุ้งและทีมงานพอเพียง YP ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ